วิธีเชื่อมโยงกับจักรวาลแบบง่ายๆ เริ่มต้นจากการเปิดใจและปล่อยวาง คุณต้องยอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เมื่อคุณปล่อยวางจากความกังวล ความยึดมั่น คุณจะเริ่มรับพลังงานใหม่ๆ ถัดมาให้คุณตั้งใจทำในสิ่งที่ต้องการ อย่าปล่อยให้ความคิดที่ไม่ชัดเจนหรือความลังเลขัดขวางคุณ การตั้งใจให้มั่นคงจะดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิต จักรวาลจะตอบสนองตามความเชื่อและความคิดของคุณ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการใช้พลังบวกเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต จิตใจเมื่อเต็มไปด้วยพลังบวกจะเป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดโอกาสและความสำเร็จ ความคิดบวกจะทำให้เรามองโลกในแง่ดี และจะทำให้เห็นทางออกในทุกสถานการณ์ อย่าลืมใช้ธรรมชาติและพลังงานรอบตัว เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คุณจะรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เชื่อมโยงกับจักรวาล นั่งใต้ต้นไม้ หรือแค่ฟังเสียงลมพัดผ่าน สุดท้ายคือการฝึกความเงียบและความนิ่งในจิตใจ